ตอนนี้ผมมาที่บ่อน้ำร้อนเทพพนมนะครับ อันข้างบนนี้เป็นสระเป็นน้ำเย็น บ่อน้ำร้อนคือข้างล่างนี่ควันขึ้น ก็แปลกไหมล่ะบ่อน้ำเย็นบ่อน้ำร้อนแบบ เด็กมันก็เล่นน้ำน้ำลึก ต้องใช้ห่วงยาง อันนี้ก็ น่าจะเป็นน้ำร้อน กลิ่นกำมะถันขึ้น นี่มีการลวกไข่ไว้ บ่อน้ำร้อนเทพพนมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อน้ำร้อนเทพพนมนะครับ คือบ่อน้ำร้อนก็กระจายขึ้น มาทั่วหลายที่เหมือนกันแต่มีบ่อเนี้ย ที่ร้อนมาก เก้าสิบองศา บ่อนี้เก้าสิบองศาเขาจะทำเป็นทางการอยู่สามบ่อมีบ่อหนึ่งที่น้ำมันพุ่งขึ้นมา แล้วบ่อโน้นต้มไข่อยู่แล้วในสระมันเป็นน้ำอุ่นๆที่เด็กเล่นน้ำ น้ำไม่เย็นครับน้ำอุ่น แต่นี่ร้อนเลยร้อนเกือบร้อยองศา ก็ ทั่วบริเวณก็เหมือนกับว่ามันเป็นกำมะถัน ของความร้อน เขาทางนำทางเดินให้เดินรอบ ก็ไอร้อนขึ้นมา แบบเต็มๆเหมือนกัน เนี่ย ทุกจุดที่ เป็นหลุมเล็กหลุมน้อยที่น้ำขึ้นมานี่ก็ร้อนมากเนี่ย ก็น่าจะเก้าสิบองศาร้อน ที่มีบ่อน้ำผุดขึ้นมา ทุกจุดร้อนอันนี้ก็คือร่องน้ำไหลมานี่ก็ร้อน มีไอน้ำขึ้นมา นี่ร้อนประมาณเก้าสิบองศา แต่พอไหลลงไปที่สระเป็นน้ำอุ่น เป็นน้ำอุ่นพอเล่นได้สบายสบาย